สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Millionaire Podcast เคล็ดลับเศรษฐีกับหมอแจ๊คกี้ที่ปรึกษาธุรกิจ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง ไม่มีคำว่าล้มเหลว หากคุณไม่ล้มเลิก สาเหตุส่วนใหญ่นะครับที่ทำให้คนเราล้มเหลวเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความคิดสร้างสรรค์ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ลงมือทำหรือเขาไม่เก่งไม่ฉลาดนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะว่าเขาล้มเลิกเร็วเกินไปครับ เพราะฉะนั้นครับ อย่ายอมแพ้จนกว่าคุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณลงมือทำครับ เพราะว่าคุณเนี่ยไม่ได้ลงทุนเพียงแค่เวลา เพียงแค่เงินเพียงอย่างเดียวครับ แต่คุณจำเป็นจะต้องลงทุนหลาย ๆ อย่างน้ำพักน้ำแรงความตั้งใจหลายอย่างครับ แต่สิ่งที่คุณจะได้กลับคืนมาก็คือการเติบโตของคุณนั่นเองครับ แม้ว่าสุดท้ายแล้วครับ คุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ตาม แต่อย่างน้อยครับ คุณก็ได้เรียนรู้เรื่องของการรับมือกับความล้มเหลวครับ แล้วคุณก็เอาสิ่งที่คุณได้ครับ จากการล้มเหลวเนี่ยนะครับ มาเป็นประสบการณ์ ถามสิครับว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากปัญหานี้ ได้เรียนรู้อะไรจากความล้มเหลวตรงนี้ครับ แล้วก็อย่าทำซ้ำครับ เรียนรู้ที่จะทำในสิ่งที่แตกต่างออกไปในไม่ช้าครับ ผมเชื่อว่าคุณก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าคุณล้มเหลว ก็อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องของจุดจบครับ มันเป็นบันไดสู่ความสำเร็จต่างหาก ถ้าเกิดคุณไม่ล้มเลิกไปเสียก่อนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ฟังจบแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ กับ Millionaire Podcast เคล็ดลับเศรษฐี กับหมอแจ๊คกี้ที่ปรึกษาธุรกิจสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ